จุดเริ่มต้นมาจากความรู้สึกของคุณพ่อคนหนึ่งที่เขารับไม่ได้ที่ลูกสาวของเขาถูกลวนลามตอนที่เล่นน้ำสงกรานต์นะคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็รู้ว่าใครเป็นคนลวนลามลูกสาวครับ หลังจากนั้นคุณพ่อไปเอาคืนครับ แต่การเอาคืนครั้งนี้ถึงขั้นกับเสียชีวิตเลยครับ นี่คือภาพตอนที่กู้ชีพกู้ภัยครับเข้าไปตรวจสอบสภาพศพของนายโทนอายุ 30 ปี ชาวจังหวัดนครนายก ที่หน้าที่ลำตัวนี่มีบาดแผลจากการถูกทำร้ายนะครับ จุดนี้คือถนนริมคลองโพศรีจุฬาที่อำเภอเมืองนครนายก ช่วงบ่ายของ 15 เมษายนที่ผ่านมานะครับ คุยกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ 11 ที่ตำบลดงละครเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ มีชาวบ้านเห็นผู้ชาย 4 คน
ค่ะ
ขับรถเก๋งมา แล้วก็มาจอดตรงจุดเกิดเหตุ หลังจากนั้นเห็นในโทนครับวิ่งลงมาจากรถ และผู้ชายอีก 3 คนก็ตามมาทำร้ายในโทนพยายามจะร้องขอชีวิตบอกว่าพี่อย่าฆ่าผม ผมยอมทุกอย่าง แต่อีกฝ่ายไม่ฟังครับ ทำการกระทืบรุมซ้อม ตอนนั้นชาวบ้านเนี่ยไม่กล้าจะเข้าไปช่วยนะครับ แต่ว่าเห็นทุกอย่าง มาทราบในเวลาต่อมาในโทนเนี่ยนอนหายใจแผ่วเบาแล้วก็เสียชีวิตนะครับตำรวจสภ.ดงละครก็เลยลงพื้นที่ไปสอบปากคำพยานเพื่อตามหาเบาะแสของคนที่ก่อเหตุ เมียของนายโทนครับมาที่โรงพักแล้วก็ให้การเพิ่มเติมว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะมีผู้ชายขับเก๋งสีขาวมาที่บ้าน มาตามตัวสามีให้ออกไปจนกระทั่งมาทราบนะครับว่าสามีเนี่ยเสียชีวิต เมียบอกเลยนะ ปมการฆ่าครั้งนี้เนี่ยน่าจะมาจากเรื่องของชู้สาว
ค่ะจนกระทั่ง1 ทุ่มของวันเกิดเหตุนะคะมีหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุมามอบตัวกับผู้กำกับการสภ.ดงละครค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกเนี่ยเดินทางมาสอบปากคำด้วยตัวเองเลยนะคะซึ่งญาติของกลุ่มผู้ก่อเหตุก็เดินทางมาให้ปากคำที่โรงพักด้วยโดยบอกว่าช่วงวันสงกรานต์กลุ่มผู้ก่อเหตุพาลูกสาวและเพื่อนๆมาเล่นน้ำสงกรานต์ที่ตลาดนครนายกแล้วก็มาเจอในโทนที่นี่แหละสาวๆที่ไปเล่นน้ำรวมทั้งกลุ่มลูกสาวผู้ก่อเหตุซึ่งในจำนวนนี้นะมีเด็กหญิงอายุ11ขวบรวมอยู่ด้วยถูกนายโทนลวนลามกระทำอนาจารทั้งหมดเลยอ่ะ
ครับ
พอลูกสาวเข้าไปบอกพ่อพ่อก็เลยชวนพรรคพวกตามไปเอาเรื่องถึงบ้านพักแล้วก็อุ้มมาทำร้ายที่ริมถนนนี่แหละค่ะ
ตอนที่เราไปบอกเขาเขาว่าไงบ้าง
เขาก็บอกว่า คนนี้เหรออะไรเงี้ยเขาก็ทำลูกสาวเขาด้วยค่ะอะไรเลย
อืม
คนเดียวกันเลยค่ะที่โดนลูกสาวเขาอะไร
อืม อ๋อนอกจากสี่สามคนนี้ยังมีลูกเขาโดนอีก
ใช่ค่ะ
พอเขามาได้ยินเขาก็เลยไม่
วันเดียวกันเลย
ใช่ค่ะ
พอใจแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คือคุณพ่อของเด็กอายุ 11 ขวบเนี่ยนะครับที่ถูกลวนลามล่าสุดก็คือมามอบตัวกับตำรวจแล้ว
ค่ะ
และพ่อก็ให้การว่าผมโมโหที่ผู้ตายเนี่ยมาอนาจารลวนลามลูกสาว ก็เลยยกพวกครับไปทำร้ายร่างกายจนเขาเสียชีวิตนะครับแต่คุณพ่อบอกไอ้ตอนที่ทำเนี่ยคือด้วยความโมโหแล้วก็ความรักลูก
อืมๆๆ
ไม่คิดว่าเขาจะตายแต่สุดท้ายเขาตายนะครับก็จะมีความผิดทางกฎหมายแน่นอนตำรวจบอกว่าให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับ
ค่ะ โอ้ ค่ะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมันก็เป็นเรื่องที่บานปลายมาจากเรื่องการใช้กำลังกันนะคะ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้